สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับปิ๊ก เค เอ็ม สี่ ด้วยนะคะ ที่ได้ชนะเลิศจากแชมป์ซีซั่นนี้ไปนะคะ ก็สำหรับซินนะคะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เอ่อได้มาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ก็บอกตัวเองเสมอค่ะว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้ววันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ ถึงเอ่อถึงว่าเราจะไม่ชนะไปนะคะ แต่อย่างน้อยเราก็ชนะใจตัวเองค่ะ แล้วก็แพ้ยังมีศักดิ์ศรีค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการนะคะ ที่ให้คอมเมนต์ให้เอ่อคำติชมสำหรับน้องซินแล้วก็เพื่อนๆทั้งสี่คนนะคะ ก็จะเอาคำคอมเมนต์ของท่านคณะกรรมการไปปรับปรุง แล้วก็เอ่อไปฝึกซ้อมให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสน้องซินก็จะมาสมัครประกวดร้องเพลงใหม่แน่นอนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแต่ก็สนุกนะคะที่ไม่ได้ที่ได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้ทุกคนทำเต็มที่ค่ะรวมถึงตัวกุ๊บกิ๊บด้วยก็ทำเต็มที่แล้วก็ ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะที่เอ่อให้คำติชม ให้คอมเมนต์ให้กุ๊บกิ๊บกลับไปแก้ไขปรับปรุงค่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อย่างที่พี่ซินบอกถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาแข่งในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ใหม่ค่ะ ถึงวันนี้จะได้รางวัลชมเชยนะคะ แต่ก็ถือว่า เอ่อเราได้เข้าห้าคนสุดท้ายแล้วก็ถือว่าดีแล้วอะค่ะ ถึงจะไม่ได้แชมป์ก็ได้เข้าห้าคนสุดท้ายเราก็มีความรู้สึกว่าเราดีแล้วค่ะ สุดยอดแล้ว <laughs> ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจกับผู้ที่ชนะด้วยแล้วกันนะคะสำหรับพี่ปิ๊กนะคะก็ขอให้ในรอบต่อไปให้พี่ปิ๊กเต็มที่นะคะแล้วก็เอก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะเอก็มาสามรอบแล้วนะคะก็เข้ามาได้ถึงรอบห้าคนได้ถึงขนาดนี้ก็เป็นอะไรที่ภูมิใจและก็ดีใจมากๆเลยนะคะและถ้ามีโอกาสก็จะมา ประกวดอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะความรู้สึกที่ได้รางวัลในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจกับน้องปิ๊ก เค เอ็ม สี่ ด้วยนะคะ ที่ได้รางวัลที่หนึ่งไป แล้วก็ดีใจกับน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ทุก เค เอ็ม เลยก็ จากที่หนูได้มีโอกาสนะคะ ได้ทำกิจกรรมกับรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลย ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง เช่น ด้านการเข้าห้องอัดนะคะ แล้วก็เรียนร้องเพลง แล้วก็สอนแต่งหน้าเรียนเต้นนะคะ ทุก ๆ อย่างคือได้ประสบการณ์หมดเลยค่ะ จากที่ เราเคย เอ่อเหมือนกับร้องเพลงมาแบบนี้ แล้วก็คือปกติค่ะเบสิกปกติ แต่เมื่อได้มาเอ่อได้เรียนแล้วก็ได้ปรับปรุงก็รู้สึกตัวเองดูดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามชมรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะคะเอ่อวันนี้ปิ๊กก็มีความรู้สึกเอ่อดีใจที่ได้มีโอกาสเป็นอ่าแชมป์ในซีซั่นที่สามนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเข้ามาเอ่อร่วมแข่งขันที่รายการนี้ก็เอ่อต้อง ต้องบอกเลยว่าเอ่อเป็นครั้งแรกเลยจริงๆที่ได้ได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องการร้องเพลง การเต้นแล้วก็การเข้าห้องอัดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบในวันนี้นะคะปิ๊กก็จะขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนกลับมาสู้ต่อ เพราะว่าเวทีอ่านี้เป็นเวทีอ่าไม่ไม่ใช่เป็นการแข่งขัน ถือว่าเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดี แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ รวมไปถึงในซีซั่นต่อไปซีซั่นที่สี่นะคะก็อ่าถ้าคนใดที่ยังไม่ได้ส่งแผ่นซีดีเข้ามาร่วมแข่งขัน ก็อ่าอยากจะให้ ส่งแผ่นซีดีเข้ามาแข่งขันกัน เข้ามาร่วม อ่า ประลองความสามารถของตัวเองกันเยอะๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ ในวันนี้เลยต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะคะ รวมไปถึงพี่ๆทีมงานรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่มอบให้แล้วก็ที่เอ่อส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้กับปิ๊กนะคะกับแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนด้วยต้องปิ๊กต้องขอเป็นตัวแทนขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ แล้วก็ปิ๊กก็จะเต็มที่แล้วก็จะสู้ในรอบ Champ of the Year ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรามาถึงช่วงสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับนี่คือหนึ่งความสนุกนะครับและความตื่นเต้นนะครับที่พร้อมจะให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมเป็นประจำนะครับทุกวันทางช่องแฟนทีวีผ่านทางรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์วันนี้ปิ๊กคือคนที่สามนะครับที่ต้องเข้าไปเจอในรอบชิงชนะเลิศประจำปีครับมีน้องเล้งสรัญญกันนะครับแล้วก็น้องกุ้งรอน้องปิ๊กอยู่แล้วและเราต้องการอีกสองคนเท่านั้นครับสองคนต่อไปจะเป็นใครจะเป็นคุณหรือไม่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเสียงดีพอจะช้าอยู่ใหญ่ครับรีบสมัครกันเข้ามาและที่แน่ๆทั้งสี่คนที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้านะครับรองชนะเลิศทั้งสี่คนนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาลุ้นในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้การต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณแฟนต้าครับขอขอบคุณแฟนต้ามากๆเลยนะครับทุกฝาแฟนต้าและสไปซ์นะครับมีค่าหนึ่งบาทที่ร้านซูเวนเซ่นนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะส่งมาลุ้นแพ็กเกจนะครับไปทัวร์เกาหลีใต้นะครับแล้วก็ลุ้นดินเนอร์สุดหรูกับ ทู พี เอ็ม ครับขอขอบคุณนะครับไบกอนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับขอบคุณนะครับผงซักฟอกเป่าครับพลังสะอาดเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับที่ทำให้น้องๆทุกคนนะครับมีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงขอบพระคุณนะครับขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะฮะที่ให้ เกียรติมาเป็นกรรมการในวันนี้ และขอขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเชียร์พวกเขาทั้งหมดนะครับขอขอบคุณในความน่ารักของทุกๆคนจริงๆเลยนะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพักไมค์กันหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่เราจะเก็บเรื่องราวดีๆของพวกเธอทั้งห้าคนมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับและแน่นอนครับซีซั่นสี่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้แน่นอนวันนี้การต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์สองวันเราไม่เจอกันแต่ยังมีไฮไลท์ special ของคว้าไมค์คว้าแชมป์พักผ่อนให้เต็มที่มีความสุขเก็บแรงให้เต็มเปี่ยมและมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์สวัสดีครับ